ตอนที่ แปดร้อยห้าสิบเอ็ด ลั่วฉวนดื่มโคลาที่เหลือในหนึ่งอึก ขณะเดียวกันเขายังไม่ลืมที่จะโยนขวดเปล่ากลับเข้าไปในระบบเก็บของ สายตานั้นกำลังมองการโจมตีที่ปกคลุมทั้งเกาะเอาไว้ ลั่วฉวนดีดนิ้ว ราวกับเลือนหายวับไปกับตา ห่าฝนลูกธนูบนฟากฟ้าเลือนหายหมดสิ้น ระบบ นี่ถือเป็นการควบคุมกฎหรือไม่ ลั่วฉวนกล่าวถามขึ้น ความสามารถของการดีดนิ้ว คือการลบล้างตัวตนของห่าฝนลูกธนูในระดับเดียวกับที่กฎสามารถทำได้ ถูกต้อง ระบบตอบกลับมา ก่อนหน้านี้เคยบอกไม่ใช่หรือว่ามีแต่พระเจ้าจึงทำได้ ลั่วฉวนตอนนี้เผยความคิดอาจหาญออกมา กลายเป็นว่าเขาคือพระเจ้าแล้ว โชคร้ายที่ไม่ใช่อย่างนั้น ระบบแท้จริงแล้วคือพระเจ้าหรือไม่ ด้วยเพราะมีเหตุผลบางประการจึงต้องคลายปัญหาของทวีปเทียนหลันผ่านทางข้าหรือ ทั้งร้านต้นตำรับสินค้าที่ขาย พวกนั้นมีไว้เพื่อบังหน้าใช่ไหม ลั่วฉวนเผยความคิดออกมา เถ้าแก่คิดมากเกินไปแล้ว เสียงของระบบคล้ายอับจนเล็กน้อย ทั้งหมดเป็นข้อคาดเดาที่ผิด งี้นี่เอง งั้นแล้วตัวตนข้าแท้จริงคืออะไร ภายหน้าเถ้าแก่ย่อมได้ทราบ ก็ได้ บทสนทนากับระบบเกิดขึ้นในใจ และเวลาการสนทนาแท้จริงก็ราวกับแทบไม่ผ่านพ้นไป การเลือนหายของห่าฝนลูกธนูไม่คล้ายสร้างความเสียหายใดแก่พายุ บางทีเผ่าไซเรนตอนนี้อาจคลุ้มคลั่ง ดังนั้นจึงไม่อาจได้เห็นว่าตรงหน้าคืออะไร กลุ่มห่าฝนธนูน้ำแข็งควบแน่นขึ้นเหนือน้ำทะเลอีกสามกลุ่มเหล่านั้นตอนนี้สาดซัดพุ่งเข้าโจมตีมายังเกาะลั่วฉวน แทบเข้าใจถึงความอเนกประสงค์ของระบบไร้เทียมทานที่ระบบมอบให้ มันทำให้เขาสามารถปรับเปลี่ยนกฎในระยะหนึ่งได้อย่างสิ้นเชิง หลังสร้างม่านปราการที่ไม่อาจทำลายปกคลุมทั้งเกาะลั่วฉวนตอนนี้จึงสามารถจ้องมองไปยังเผ่าไซเรนที่อยู่ในพายุได้ ตอนนี้พายุพัดปกคลุมทั้งเกาะเอาไว้แล้ว ห่าฝนลูกธนูน้ำแข็งนับไม่ถ้วนเผยความคมกล้ารอยแยกมิติปรากฏต่อเนื่องเพราะการโจมตีเหล่านั้น เพราะรับรู้ได้ถึงตัวตนที่ปรากฏอยู่บนเกาะ เผ่าพันธุ์ไซเรนจึงลงมือโจมตี กระนั้นพอมันเข้ามาใกล้เกาะกลับต้องพบเจอปรากฏการณ์พิเศษที่ไม่อาจทำลายได้ ลั่วฉวนตอนนี้รู้สึกปวดหัวขณะมองพายุ รัศมีค่อนข้างใหญ่ของมันจะเป็นปัญหาหรือลองกักขังมันเอาไว้ดู ลั่วฉวนดีดนิ้วอีกครั้ง ครั้งนี้ความเร็วของพายุถูกปรับเป็นศูนย์ เรื่องราวไม่คาดคิดได้เกิดขึ้น ตัวพายุราวไม่ได้รับผลกระทบใดแม้แต่น้อย ลั่วฉวนต้องเผยสีหน้างงงัน เรื่องราวนี้ทำเขาเกิดสับสน เผ่าพันธุ์ไซเรนแข็งแกร่งพอที่จะต้านรับการเปลี่ยนแปลงของกฎได้งั้นหรือ แต่เดี๋ยวก่อน ภาพฉากนี้มันดูคุ้นเคยอย่างประหลาด ลั่วฉวนเริ่มครุ่นคิดพร้อมความรู้สึกคุ้นเคยที่ปรากฏในใจ พายุยังคงโจมตีใส่เกาะอย่างหน้ามืดตามัว เผ่าพันธุ์ไซเรนลงมือราวกับสูญเสียความนึกคิด มันไม่อาจเข้าใจว่าโจมตีอย่างไรก็ไร้ผล ราวกับมันมีเรื่องเดียวที่นึกออก นั่นก็คือลั่วฉวนที่เป็นเป้าหมาย ที่โบราณสถานเมื่อหลายเดือนก่อน ต้นไม้โลกที่โดนขุมนรกรุกรานก็เกิดสภาวะเช่นนี้ ยามเขาดีดนิ้วออก ลั่วฉวนใช้นิ้วจรดคางเผยสีหน้าครุ่นคิดมองที่เผ่าพันธุ์ไซเรน ซึ่งกลายร่างเป็นพายุและอยู่ด้านนอกม่านพลัง จากตรงหน้านี้อาจตีความได้ว่าเผ่าพันธุ์ไซเรนเกิดคลุ้มคลั่งเพราะโดนอะไรบางอย่างที่คล้ายขุมนรกแทรกแซง พายุนี้ไม่มีอะไรพิเศษนอกจากพลังอันยิ่งใหญ่ ผลองุ่น ที่ได้รับเป็นรางวัลภารกิจก่อนหน้านี้ มีคุณสมบัติชำระล้างวิญญาณ หรือเผ่าพันธุ์ไซเรนจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับวิญญาณ ลั่วฉวนหรี่ดวงตาลงมอง ดีดนิ้วไม่ได้ผล มันจำเป็นต้องหาวิธีการอื่น ลดทอนพลังอำนาจโจมตีของเผ่าพันธุ์ไซเรนลง ยกตัวอย่างเช่นอาวุธพิเศษซึ่งมีแต่เขาที่เคยใช้งานในมิติขายอาวุธ ตอนที่ แปดร้อยห้าสิบสอง ลั่วฉวนตอนนี้นำเอาอาวุธมหาปลัยออกมา มันเหมือนปืนพกมือเดียวที่พบได้ตามผลงานประพันธ์ล้ำยุค ซองกระสุนไม่มี แต่แทนที่ด้วยผลึกสีน้ำเงิน วางประดับเอาไว้พร้อมรัศมีแสงปกคลุม ตัวปืนสร้างขึ้นมาจากโลหะสีเงินพร้อมโครงสร้างที่คล้ายท่อส่งพลังงาน ตัวพลังงานสีน้ำเงินจะไหลผ่านผลึกเข้าท่อด้วยจังหวะประหนึ่งลมหายใจ ตามคำอธิบายพลังงานที่ใช้ในการโจมตีนี้เกินกว่าขีดจำกัดที่ขอบเขตนักบุญจะแบกรับไหวด้วยซ้ำ พอคิดให้ดีลั่วฉวนจึงเก็บมันกลับ พลังอำนาจอาวุธชิ้นนี้เกินเลยไปไม่ใช้จะดีกว่า ทันทีเมื่อยิงออกต่อให้เป็นเผ่าพันธุ์ไซเรนในสภาพพายุก็อาจนัดเดียวดับดิ้น นอกจากนี้อีกฝ่ายยังเผชิญหน้ากับวิกฤตสิ้นเผ่าพันธุ์ ทำเช่นนั้นจะต่างอะไรกับเขาคือผู้เร่งกระบวนการให้เกิด ลั่วฉวนพิจารณาอยู่หลายครั้งเลือกเฟ้นหาอาวุธที่เหมาะสมกับสถานการณ์ และตอนนี้เองที่ดวงตาหันไปพบกับบอลเหล็กสีเงินลูกหนึ่ง ทันทีเมื่อลั่วฉวนยื่นมือหนึ่งไปคว้าเอาไว้ ลวดลายประหลาดที่แกะสลักเอาไว้จะเผยขึ้นมา ชื่อของมันคือระเบิดมิติ อสุรกายปลาหมึกตอนนี้สั่นกลัวซ่อนซ่อนตัวอยู่ในป่าหนาทึบและสนใจทางด้านลั่วฉวนอยู่ตลอด มันไม่อาจละสายตาเพราะชะตาชีวิตขึ้นอยู่กับอีกฝ่าย ทั้งเกาะตอนนี้ถูกปกคลุมไปด้วยพายุโดยสมบูรณ์ คลื่นลมคลุ้มคลั่งและห่าฝนลูกธนูน้ำแข็งยังคงสาดซัดโจมตีอย่างต่อเนื่อง อสุรกายปลาหมึกตอนนี้มั่นใจว่าตราบเท่าที่ออกพ้นจากม่านพลังคุ้มกันรอบเกาะความตายของมันคือสิ่งไม่อาจหลีกหนี แต่มันยังไม่ทราบว่าเหตุใดมนุษย์ผู้นั้นยังไม่ลงมือใดต่อพายุ เมื่อครู่มันได้เห็นกับตาตนเองว่าเพียงดีดนิ้วก็ทำให้ห่าฝนลูกธนูน้ำแข็งหายวับไปกับอากาศ รวมถึงมีม่านพลังปกคลุมทั้งเกาะขนาดพายุไม่อาจย่างก้าวเข้ามาได้แม้เพียงนิด เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายมีความสามารถมากพอจะทำลายพายุทิ้งได้ แต่แล้วไฉนไม่ลงมือ อสุรกายปลาหมึกตอนนี้มองลั่วฉวนที่นำเอาปืนกระบอกหนึ่งออกมา มันรับรู้ได้ชัดเจนถึงพลังอำนาจชวนสะพรึงซึ่งอัดแน่นไว้ภายในผลึกสีน้ำเงิน ภายในใจมันเพียงได้มองก็แทบหวาดกลัวเป็นล้นพ้น พลังงานนั้นแตกต่างไปจากพลังวิญญาณอย่างสิ้นเชิง พลังวิญญาณเป็นสิ่งไม่อาจเทียบเปรียบด้านคุณภาพได้ด้วยซ้ำ หากพลังงานภายในผลึกสีน้ำเงินปะทุออกโดยสมบูรณ์ อย่างนั้นมันสมควรมากพอจะทำลายล้างโพ้นทะเลนับพันกิโลเมตรรอบทิศ ผู้อาวุโสชาวมนุษย์คนนี้คิดชำระล้างทะเลหรือยังไง อสูรกายปลาหมึกฉับพลันหลั่งเหงื่อกาฬออกมาอย่างไม่ทราบสาเหตุ ตอนนี้พบเห็นลั่วฉวนเก็บอาวุธไปแล้วมันจึงถอนหายใจโล่งอก ถัดจากนั้นมันจึงได้เห็นลั่วฉวนเอาของประหลาดสิ่งใหม่ออกมา มันคล้ายจะเป็นลูกบอลสีขาวเงิน หัวใจอสูรกายปลาหมึกพลันต้องเต้นรัวอีกครั้ง หลังจับกระชับดูหลายรอบลั่วฉวนตอนนี้ขว้างระเบิดมิติออกไป เขาไม่ทราบว่าอำนาจและระยะหวังผลของมันเป็นเช่นไร ดังนั้นจึงไม่กล้าโยนออกไปไกล แสงสว่างเจิดจ้าปรากฏ ตระหนักรับรู้จากคลื่นลมเบื้องนอกอันรุนแรงตอนนี้เลือนหายวับ แสงเคลื่อนตัวออกกระจายเป็นวงกว้างเพียงพริบตามันสว่างจ้าเสียยิ่งกว่า ดวงตะวันบนฟากฟ้าสาดส่องโลกหล้าสว่างวูบในพริบตา อา ตาตาข้าตาข้า อสุรกายปลาหมึกกรีดร้องออก ลั่วฉวนต้องหรี่ดวงตามองแสง เพราะตอนนี้เขาราวได้เห็นดวงตะวันอีกดวง เมื่อดวงตะวันปรากฏเสียงรอบด้านนั้นราวกับเลือนหาย โลกหล้ากลับกลายเป็นความเงียบงัน พริบตาถัดจากนั้นดวงตะวันกลับพังพินาศเลือนหายไปในพริบตา ตอนนี้เองที่รอบด้านปรากฏเสียงอีกครั้งหนึ่ง ตำแหน่งที่ดวงตะวันเดิมตั้งอยู่มันปรากฏพื้นที่สูญหายเป็นวงกว้าง กลุ่มรัศมีหลายกิโลเมตรปรากฏ ตอนที่ แปดร้อยห้าสิบสาม พลังวิญญาณอากาศน้ำทะเลและสายลมรุนแรง ทุกสิ่งทุกอย่างในรัศมีทรงกลมเลือนหาย ราวกับมันถูกลบล้างไปอย่างสิ้นเชิง ความว่างเปล่าเกิดขึ้นเพียงพริบตาก่อนน้ำทะเลจะไหลบ่า ถมเต็ม และก็ตอนนี้เองที่พายุคล้ายเท่าทวีความรุนแรง มันราวกับคิดสร้างความเสียหายให้เท่าทวีมากขึ้นไปอีกราวกับถูกกระตุ้นพายุยิ่งมายิ่งเท่าทวีความรุนแรง สายลมรุนแรงผสานเข้ากับสายฟ้าคลุ้มคลั่งแสงสว่างปรากฏวูบคิดทำลายล้างม่านพลังที่คุ้มกันรอบเกาะ มุมปากลั่วฉวนตอนนี้ปรากฏรอยโค้ง มือเขาโบกสะบัดพร้อมบอลแสงสีเงินจำนวนมากปรากฏในความว่างเปล่าตรงหน้า เหล่านี้คือระเบิดมิติที่ถูกแบ่งแยกออกเป็นหลายประเภท ทั้งระเบิดถล่มมิติ ระเบิดพลังงาน และอื่นๆ อื่นเพียงลูกเดียวก็มากพอให้ทำให้มิติพังทลายได้ แรงระเบิดปรากฏพร้อมสร้างความเสียหายแก่ไซเรนผู้ซึ่งแปรเปลี่ยนเป็นพายุ เมื่ออาการบาดเจ็บสะสม ระดับหนึ่งถึงตอนนั้นย่อมบีบบังคับให้อีกฝ่ายพ้นจากสภาวะพายุได้ แม้ มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น แต่ร้านต้นตำรับก็ยังมีของสารพัดชนิดไว้ใช้แก้ไขสถานการณ์ด้วยฐานะเถ้าแก่ผู้ทรงเกียรติ งานใช้แรงงานเช่นนี้ ลั่วฉวนต้องหาตัวช่วย ลั่วฉวนตอนนี้มองอสุรกายปลาหมึกที่อยู่ในป่า อีกฝ่ายยังคงใช้หนวดปิดดวงตาไว้พร้อมกรีดร้อง มานี่ ลั่วฉวนกล่าวออก เฮ้อ ผู้อาวุโสเรียกข้าหรือ อสุรกายปลาหมึกตอนนี้หยุดกรีดร้องก่อนจะมองทางลั่วฉวน เขาพยักหน้าตอบรับ อสุรกายปลาหมึกเร่งรีบเคลื่อนตัวมาอย่างระแวดระวังหลังจากได้เห็นระเบิดมิติเหล่านั้นที่เผยพลังอำนาจร่างของมันอดไม่ได้ที่จะสั่นกลัวภาพที่มันได้เห็นก่อนหน้านี้ยังคงฝังแน่นตราตรึงความรู้สึกยังคงเสียววูบระเบิดลูกน้อย สีขาวเงินราวตอนนี้ยังคงลอยนิ่งด้วยจำนวนมากเพียงนี้หากระเบิดออกพร้อมกันละก็ อสูรกายปลาหมึกกลืนน้ำลายอึกใหญ่มันไม่กล้าคิดเออเออผู้ผู้อาวุโสมีเรื่องใดหรืออสุรกายปลาหมึกเคลื่อนเข้ามาสอบถาม โยนระเบิดมิติเหล่านี้เข้าไปใส่พายุนั่น ลั่วฉวนมอบหมายงานให้อสุรกายปลาหมึกเออผู้ผู้อาวุโสล้อกันเล่นแล้วกระมัง อสุรกายปลาหมึกเผยเสียงสั่น ของเหล่านี้ทรงอำนาจเกินไป หากใช้งานด้วยวิธีการที่ถูกต้องอย่างนั้นปัญหาย่อมไม่เกิด ลั่วฉวนกล่าวตอบเสียงราบเรียบพร้อมอธิบายวิธีการใช้งานแก่อสูรกายปลาหมึกแม้หวาดกลัวแต่อสูรกายปลาหมึกไม่ได้ปฏิเสธหนวดของมันสั่นเทาเคลื่อนไปลัดพันรอบลูกระเบิดเอาไว้อสูรกายปลาหมึกเผยท่าทีราวกัดฟันก่อนจะโยนเข้าใส่พายุ ดวงตะวัน ที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นอีกครั้งพายุเกิดช่องโหว่ว่างเปล่าขึ้นมาแต่ไม่ช้าพายุข้างเคียงก็เข้ามาถมเต็ม ทำต่อไป ลั่วฉวนกล่าวบอกความหวาดกลัวในใจอสุรกายปลาหมึกเลือนหายก่อนจะถูกแทนที่ด้วยความตื่นเต้นภาพฉากนี้มันได้เห็นกับตาตนเองจริงงั้นหรือสายตาของมันเผยความตื่นเต้นหนวดทั้งแปดเริ่มเคลื่อนไหวพร้อมเปิดศึกผ่านไปครู่แสงสว่างเจิดจ้าและเสียงอึกกระทึก จึงดังปรากฏในห้วงลึกของพายุการเคลื่อนไหวเหล่านี้ เสียงดังรุนแรง กระทั่งว่าสะกดการเคลื่อนไหวของพายุเอาไว้ในระดับหนึ่งลั่วฉวนรับชมเรื่องราวไปพลางดื่มโคลาในมืองานใช้แรงงาน เช่นนี้เขาไม่ต้องทำอีกเพราะมันไม่เหมาะสมให้เขาต้องไปลงมือทำในเมื่ออสุรกายปลาหมึกตัวนี้ต้องการหาสถานที่หลบภัยอย่างนั้นก็ต้องใช้แรงงานตอบแทนเสียบ้างและตอนนี้คล้ายว่ามันจะสนุกเสียด้วยหนวดของอสุรกายปลาหมึกเผยพลังอำนาจทุกครั้งมันขว้างระเบิดออก เข้าสู่ศูนย์กลางพายุยังตำแหน่งที่แตกต่างกันออกไประเบิดมิติสารพัดชนิดตอนนี้เผยอำนาจแรงระเบิดในตัวพายุพร้อมพลังงานคลุ้มคลั่งที่ทำให้มิติต้องสั่นสะเทือน ตอนที่ แปดร้อยห้าสิบสี่ ตุ้ม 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 เสียงระเบิดดังกึกก้องฟากฟ้าอย่างต่อเนื่องที่ภายในพายุมหาสมุทรอันรุนแรง คลื่นที่สูงร่วมร้อยเมตรโดนระเบิดเข้าใส่ครั้งแล้วครั้งเล่ากระทั่งอสูรกายปลาหมึกยังได้เห็นถึงความแปรเปลี่ยนหากเทียบกับตอนแรกพลังอำนาจของพายุลดทอนลงอย่างต่อเนื่องหากกล่าวให้ถูกต้องคือพายุได้รับความเสียหายขนาดนี้ความสามารถฟื้นคืนสภาพซ่อมแซมได้ไม่ทันแม้กระนั้นลั่วฉวนก็ต้องยอมรับว่าสิ่งมีชีวิตเช่นเผ่าพันธุ์ไซเรนนั้นน่าหวาดกลัวอย่างแท้จริงหลังผ่านการระดมโยนลูกระเบิดออกไปชุดใหญ่ก็ยังต้านรับเอาไว้ นี่จึงต้องกล่าวว่าอีกฝ่ายเป็นสิ่งมีชีวิตธาตุน้ำแน่หรือ เพราะแม้เป็นผู้แข็งแกร่งเช่นจักรพรรดิปีศาจหากต้องเผชิญหน้ากับระเบิดมิติจำนวนมากขนาดนี้ก็ต้องบาดเจ็บอย่างสาหัสสากรรจ์อีกราวสิบนาทีเห็นได้ คล้ายว่ามันถึงขีดจำกัดความอดทนความเร็วของพายุที่อ่อนกำลังลงกลับเพิ่มอัตราเร่งแต่แล้วไม่ช้ามันก็อ่อนแอลงอย่างรวดเร็วลั่วฉวนตระหนักได้ว่าแม้จิตสำนึกของพายุนี้ไม่ใช่ถูกทำลายแต่มันก็เข้าใกล้ห้วงเวลาสุดท้ายเต็มทนสภาพพายุเช่นนี้จะไม่มีทางอยู่ได้นาน พอก่อน ลั่วฉวนจิบโคล่าในขวด หมดลงหนวดของอสูรกายปลาหมึกยังคงคว้าระเบิดมิติเอาไว้แน่นพอได้ยินคำของลั่วฉวนมันจึงทำได้เพียงปล่อยพวกมันเหล่านั้นออก อย่างไม่เต็มใจลงกับพื้นเมฆหนาสีดำที่ราวกับม่านบนฟากฟ้าเริ่มสลายตัวหายร่องรอยแสงตะวันเริ่มสาดส่องลงมา ประหนึ่งดาบทองคำปักทิ่มลงคลื่นยักษ์ ที่โถมเข้าใส่เกาะจากทั่วทิศทุกทางตอนนี้เลือนหายไปหมดแล้วตามพายุที่อ่อนกำลังลงไม่ช้าพายุจึงเลือนหายไปหมดสิ้น เมฆสีดำกระจายตัวหายสายลมเริ่มอ่อนกำลังลงคลื่นสูงไม่มีอีกแสงตะวันกลับมาสาดส่องเจิดจ้าได้อีกครั้งหลังช่วงเวลาแห่งพายุอันโกลาหลฟากฟ้ากลับคืนสู่สีฟ้าครามอีกครั้งพร้อมผืนน้ำทะเลที่สงบนิ่งลำพังจากที่เห็นมันแทบไม่อาจกล่าวได้เลยว่า เมื่อครู่นี้เกิดพายุใหญ่พัดผ่านร่างของลั่วฉวนเลือนหายไปจากเกาะพร้อมกันนี้เขายังไม่ลืมที่จะเก็บระเบิดมิติที่เหลือเมื่อลั่วฉวนปรากฏตัวอีกครั้งก็พบว่าเขากำลังอุ้มเงือกสาวที่อยู่ในอาการปางตายอยู่ในอ้อมแขน ไซเรน อสุรกายปลาหมึกอดไม่ได้ที่จะร้องอุทานออกมาพร้อมเผยดวงตาเปี่ยมด้วยความตื่นตะลึง ตัวการของพายุแท้จริงเป็นไซเรนที่อ่อนโยนรักสงบ รับรู้ถึงพายุอันคลุ้มคลั่งก่อนหน้านี้มันแทบไม่อาจหาจุดเชื่อมโยงกับไซเรนได้เลยแม้แต่น้อย พละกำลังของไซเรนชวนสะพรึงเพียงนั้น ไม่แปลกใจเลย ที่เผ่าพันธุ์ทะเลทั้งหลาย ไม่กล้าหาเรื่องอสุรกายปลาหมึกรู้สึกราวกับตนได้ค้นพบอะไรที่น่าทึ่งเข้าลั่วฉวนตอนนี้วางร่างเงือกสาว ลงบนม้านั่งสตรีผู้นี้โฉมงามพร้อมมีผมสีบรอนซ์ทอง สีหน้าของนางค่อนข้างซีดจางอาการนั้นค่อนข้างสาหัสเพราะคิ้วเผยให้เห็นชัดว่าขมวดแน่นราวกับ กล้ำกลืนต่อความเจ็บปวดบางอย่างร่างกายท่อนบนของนางสวมใส่ชุดที่รูปลักษณ์ค่อนข้างพิเศษวัสดุก็คล้ายว่าจะพิเศษส่วนแขนและคอของชุดทำขึ้นจากเกล็ด ไม่เหมือนดังมนุษย์ทั่วไป ท่อนล่างของร่างกายนางเป็นหางปลาสีทองงดงามพร้อมลวดลายสีทองอร่ามชวนดึงดูดอสุรกายปลาหมึกตอนนี้ยามพบเห็นจึงเกิดแตกตื่นยินดีเหล่าปลาในน้ำทะเลต่างแหวกว่ายเข้าหาฝั่งราวตื่นเต้น ไซเรนทั้งหมดเป็นเช่นนี้ ลั่วฉวนหันไปถามกับอสุรกายปลาหมึก หนานกงอูเย่จึงมีรูปลักษณ์เหมือนดั่งมนุษย์อสุรกายปลาหมึกได้ยินคำถามของลั่วฉวนจึงหยุดอาการหนวดทั้งแปดเริ่ม ส่ายไปมา เอิมไม่อาจทราบ น้ำเสียงของอสุรกายปลาหมึกยังแฝงความตื่นเต้นยินดีเอาไว้ ออร่าของไซเรนจะแตกต่างไปจากเผ่าพันธุ์ทะเลทั่วไปข้าเคยพบเจอครั้งหนึ่ง ลั่วฉวนพยักหน้ารับก่อนจะถามต่ออย่างนั้นแล้วตื่นเต้นอะไรกัน เออข้าเองก็ไม่ทราบ อสุรกายปลาหมึกตอบกลับมาอย่างผ่าเผย ตอนที่แปดร้อยห้าสิบห้า เออข้าเองก็ไม่ทราบ คำของอสุรกายปลาหมึกเห็นชัดว่าตื่นเต้นดวงตานั้นก็ไม่อาจปิดบังความตื่นเต้นเอาไว้ ข้าคิดว่าอยากหยุดอาการนี้แต่ไม่อาจควบคุมตัวเองได้ หลังพูดกล่าวกับลั่วฉวนมันคล้ายไม่อาจควบคุมตัวเองก่อนจะเริ่มกลิ้งไปมากับพื้นชายหาดคล้ายว่าจะได้รับผลกระทบทางจิต ลั่วฉวนมองที่ลวดลายบนหางปลาของไซเรนเขาคิดว่ามันสมควรต้องมีเหตุผลแต่มันก็ไม่น่าใช่ตัวการส่งผลกระทบที่เกิดขึ้นแล้วอะไรที่ทำให้อสุรกายปลาหมึกมีอาการเช่นนั้นจะทำอะไรต่อดีลั่วฉวน ครุ่นคิดไปครู่ก่อนจะนำเอาผลองุ่นออกมาทันใดนี้เองที่เขาคิดอะไรขึ้นมาได้ ระบบสิ่งนี้มีเงื่อนไขอะไรหรือไม่ ลั่วฉวนถามระบบอยู่ในใจ เนื่องจากเป็นไอเทมพิเศษ เถ้าแก่ตัดสินใจใช้งานได้ตามสะดวก ระบบตอบกลับมา ให้ตัดสินใจเองสินะ หลังครุ่นคิดลั่วฉวนจึงตัดบทไป ช่างมัน ช่วยเหลือไซเรนก่อนจึงเป็นสิ่งสำคัญ ลั่วฉวนจับปากไซเรนสาวอ้าออกก่อนจะยัดผลองุ่นเข้าไป ต้องกล่าวว่าสรรพคุณที่ระบบอธิบายให้ทราบนั้นย่อมดีเกินกว่าที่คิด ไซเรนสาวเบิกตากว้าง เสียงแห่งความเจ็บปวดร้องออกอย่างไม่เป็นภาษาผ่านทางปาก ลั่วฉวนตอนนี้ค่อยเห็นชัดว่าดวงตาของนางเป็นสีดำสนิท มันราวกับมีแต่ความคลุ้มคลั่งอันไร้สิ้นสุดและการทำลายล้างคงอยู่ มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว อาการทางจิตวิญญาณของไซเรนสาวสภาพไม่ดีนัก ทั้งยังพูดเพ้ออะไรแปลกประหลาดออกมา แต่พิจารณาจากสภาพที่นางแปรเปลี่ยนเป็นพายุคลั่งอาการนี้ไม่น่าประหลาดใจแต่อย่างใด ลั่วฉวนตอนนี้ได้เห็นเงาภายใต้ร่างนางที่เริ่มขยับขยายขยุกขยิก มันอยู่ในจิตข้า ออกไป ออกไป ตอนแรกนั้นนางกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดออกมา ไม่ช้าสีหน้าของไซเรนสาวจึงกลายเป็นขมวดมุ่นราวกับดิ้นรนเผชิญหน้ากับความหวาดกลัวบางอย่าง เรื่องราวประหลาดคือเงาของนางเริ่มเข้มมากขึ้น มันราวกับได้รับความเสียหายอันยิ่งใหญ่ จนเผยเสียงประหลาดดังออกมา อึดใจถัดจากนั้นร่างเงาที่ดำสนิทจึงหลุดพ้นออกจากเงาตามปกติใต้ร่าง ทันทีเมื่อมันเผยตัวออกก็คิดหลบหนีไปให้พ้นจากที่นี่ มันเลือกทิศทางหนีให้พ้นจากลั่วฉวนราวกับหวาดกลัว อะไรกัน ลั่วฉวนเอ่ยคำถามหลังได้เห็นร่างเงาที่แยกตัวออกมา ลั่วฉวนรับรู้ได้ว่าเงานั้นคล้ายจะมีสติปัญญาต่ำต้อย ประเด็นสำคัญคือเงานี้เป็นต้นเหตุให้ไซเรนสาวเกิดอาการคลุ้มคลั่ง เพราะรับรู้ได้ถึงภัยคุกคาม ร่างเงาที่คิดหลบหนีตอนนี้พลันหยุด มันเผยเสียงประหลาดออกมาราวกับยอมจำนน เพราะทราบว่าไม่อาจหลบหนีได้พ้น เอาไปเป็นสัตว์เลี้ยงน่าจะดี ลั่วฉวนเผยสีหน้าครุ่นคิดพึมพำกับตนเอง ร่างเขาเลือนหายก่อนจะปรากฏอีกครั้งด้านหลังเงาประหลาด ลั่วฉวนเข้าไปคว้าร่างอีกฝ่ายเอาไว้ก่อนจะจับมันเอาไว้ในมือ สัมผัสค่อนข้างเย็นและนุ่มถือว่าดี เงาที่โดนลั่วฉวนจับตนตอนนี้ไม่อาจเคลื่อนไหวราวกับมันตกอยู่ในสภาวะแกล้งตายเพราะหวาดกลัวจนถึงขีดสุด แน่นอนว่า ที่ได้เป็นเช่นนี้มันอาจมีเหตุผลอื่น และความสนใจของลั่วฉวนไม่ได้พุ่งมาที่ทางนี้ เพราะเขาได้ตระหนักว่าหลังจากร่างเงาแยกตัวออกมา ดวงตาของไซเรนสาวได้กลับกลายเป็นความกระจ่างสีฟ้าครามเหมือนดั่งมหาสมุทร ดวงตาของนางค่อนข้างเหม่อ ราวกับสภาวะทางจิตใจยังไม่ฟื้นคืนโดยสมบูรณ์ สรรพคุณของผลองุ่นกล่าวได้ว่าสมกับคำอธิบาย ไซเรนสาวสามารถฟื้นคืนอาการอย่างรวดเร็วได้